อี เสียแล้วเหรอวะ อะไรวะ เมื่อวานยังดีอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ได้อะร้านฉันหรูขนาดเนี้ยจะขาดทุนไม่ได้ แบบนี้ต้องเจอนี่ โอ๊ย
สวัสดีค่ะ วันนี้มีทาร์ตไข่ไหมอะคะ
อ๋อ มีค่ะ นี่เลยค่ะ เพิ่งทำสดๆ ใหม่ๆ หอมฉุยพร้อมทานเลยนะคะ
โห หอมมากเลยอะค่ะ งั้นฉันเอา2 ชิ้นนะคะ
ได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ ทั้งหมด 200 บาท
ฮะ นี่คุณตลกกับฉันหรือเปล่าเนี่ย
นี่ คุณคิดว่าฉันว่างมากจะมาตลกกับคุณเลยฮะ จะซื้อหรือว่าไม่ซื้อ
ฉันไม่ซื้อ นี่คุณคะ ทาร์ตไข่อะไรมาตั้ง200 บาทแพงเกินไปปะ
ไม่ซื้อได้ยังไงอ่ะ ก็ฉันใส่กล่องให้คุณเรียบร้อยแล้วอะ
ไม่ซื้อ ยังไงฉันก็ไม่ซื้อ ถ้าคุณจะขายแพงขนาดนี้นะ ไม่มีใครซื้อร้านคุณหรอก
แหม ตอนที่คุณเดินเข้าร้านฉันมาเนี่ย คุณได้แหกตาดูไหมคะ ว่าร้านของฉันเนี่ยหรูแค่ไหน เงินแค่นี้ถ้าไม่มีปัญญาจ่าย ก็ออกไปเลยไป เสียเวลา
เฮ้ย คุณคะ อย่าเพิ่งเทค่ะ
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณจะเทขนมพวกนี้ทิ้งจริงๆเหรอคะ ฉันก็เห็นว่ามันยังกินได้อยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ขนมพวกนี้เหรอคะ พอดีว่าทางร้านเราอ่ะทำวันต่อวันเพื่อความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ
งั้นก็แสดงว่าขนมพวกนี้ก็ยังกินได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นฉันเอาหมดนี่เลยค่ะ เท่าไหร่คะ
ปกติแล้วทางร้านเราขายชิ้นละ20 บาทค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้จริงๆ ทางร้านเราให้ฟรีก็ได้ค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นฉันขอหมดนี้เลยนะคะ
แหม ที่แท้แล้วเนี่ย ก็ไม่มีเงินซื้อขนมจริงๆสินะ ถึงได้เดินมาหาร้านขนมถูกๆแบบเนี้ย น่าสงสารจัง
นี่คุณอย่ามากล่าวหาร้านเราแบบนี้นะ
ช่างเถอะค่ะคุณ
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณเข้าไปในร้านก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันเอาขนมไปเสิร์ฟให้ ขนมของคุณลูกค้าได้แล้วค่ะ เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอก คุณสบายใจได้เลยนะคะ
ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ โห ขนมทั้งถูก ทั้งดูน่ากินขนาดเนี้ย ทำไมไม่เห็นมีลูกค้าเลยนะ ไม่ได้ละฉันต้องรีวิวให้เขาหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นิ่มก็มาอยู่ที่ Lake View Cafe ค่ะ และนี่นะคะเป็นขนมที่นิ่มสั่งมานะ พนักงานเขาใจดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนิ่มจะมาชิมให้ดูนะคะ
โห พี่ ร้านนี้ใช่ไหม ที่ช่องน้องนิ่มรีวิวไว้อะ
ใช่ ที่นี่แหละ
โห ดูน่านั่งมากเลยอะสวยมากเลยค่ะพี่
ไปสั่งอะไรกินกันดีกว่า
ไปกันเถอะ
น้องครับ
ค่ะ
ช่วยสั่งทาสไข่5 ชิ้นให้แฟนผมหน่อยครับ
ทาร์ตไข่5ชิ้นนะคะรอสักครู่นะคะงั้นเดี๋ยวคุณลูกค้าเชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
คุณคะคุณคะ ร้านนี้ใช่ไหมคะที่ช่องน้องนิ่มเขารีวิวไว้
ใช่ค่ะนี่อย่าบอกนะคะว่าคุณก็ตามมาจากเพจน้องนิ่มอะ
แน่นอนสิคะ ตอนฉันเห็นน้องนิ่มเขากินนะอื้อหืออยากกินตามมากเลยค่ะวันเนี้ยฉันจะสั่งทาร์ตไข่กลับบ้านสัก10 ชิ้น
ขอโทษนะครับลูกค้า นี่ลูกค้าตามมาจากรีวิวกันหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ว่าแต่ ใครเป็นคนรีวิวเหรอครับ
ฉันเองค่ะ
โห ที่รัก นี่น้องนิ่มตัวจริงน่ารักมากเลยนะคะ
ผมอยากไปถ่ายรูปกับน้องเขาจังเลยอ่ะ
ไม่ได้
ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมไม่คิดเลยว่าร้านเงียบๆของผมเนี่ยจะมีลูกค้าเหมือนวันนี้ได้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันเต็มใจที่จะรีวิวให้ เพราะว่าร้านขนมของคุณเนี่ย ทั้งถูกปาก อร่อย แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาด้วย
ทุกคนคะทาร์ตไข่ร้านฉันไหมคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ทางนี้เลยค่ะ
เน่เธอไม่ต้องมาพูดเลยนะ วันนั้นเพื่อนฉันเนี่ย ซื้อขนมร้านเธอไปให้ฉันกิน ท้องเสียไป7 วัน
โอ้ยเหรอ นี่น้องรู้ไหมวันนั้นนะพี่ไปซื้อขนมบ้านเขาอะโหนิสัยไม่ดีเลยนะคะ พี่แค่ยืนเลือกซื้อนานหน่อยนะเขาก็มาด่าพี่ว่านี่ป้าจะยืนเลือกนานไหมคะ นี่ป้าจะมายืนตักแอร์บ้านหนูฟรีๆเหรอคะอย่างนี้วะโหนิสัยไม่ดีมากเลยอะ
งั้นพวกเราทุกคนต่อไปไม่ต้องไปอุดหนุนขนมร้านเขา
ใช่
โอ๊ย ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อรำคาญพวกปากหมา
นิสัยไม่ดีเลยอะ
คุณนิ่มครับ ถ้าคุณนิ่มไม่ว่าอะไรอ่ะ ไปทานข้าวกับผมเย็นนี้ไหมครับ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่คุณนิ่มมารีวิวให้ร้านผมไงครับ
คือว่า ฉันต้องขออนุญาตแฟนก่อนนะคะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ ไปค่ะไป
รักกันนะคะคุณนิ่มค่ะ